ก็อยากทำเป็นก็ขอยกมือไหว้ขอเลยบอกว่าขอให้ทำให้เป็นอ่ะ ผมจ่าสิบเอกธนูทองพรหมราช ผมทำเรือโมเดลสุพรรณหงส์จำลอง
จุดเริ่มต้นในการทำเรือสุพรรณหงส์กับอาจารย์เริ่มมาจากอะไรคะ
ตอนแรกผมก็ชอบอ่ะผมไปเห็นแกทำผมไปตัดกระจกเขาแกผมเป็นงานช่างไม้ผมไปตัดกระจกแกปุ๊บผมก็ชอบเห็นแกทำผมก็ชอบแต่แกก็ยังไม่ได้สอนผมไปจนไปสนิทแล้วแกจึงรับว่าให้มาช่วยทำอย่างเงี้ย
อ๋อ
เลยเริ่มตั้งแต่นั้นมา
อยากให้เล่าเรื่องแบบตอนที่พี่ไปดูเรือสุพรรณหงส์จริงๆ
ไปครั้งแรกผมก็ ยกมือไหว้ธรรมดาปกติแล้วเพราะ คนอยากเป็นอยากทำเป็นอ่ะตอนแรกก็ยังทำไม่เป็นเท่าไหร่อ่ะขอยกมือไหว้ขอเลยบอกว่าขอให้ทำให้เป็นอ่ะ
พูดถึงกลุ่มลูกค้าค่ะว่าเหมือนตอนที่พี่ทำอะค่ะเหมือนตั้งใจจะขายชาวต่างชาติอยู่แล้วไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่ต่างชาติ 80% อ่ะที่ซื้อเรือไปส่วนใหญ่ก็ออสเตรเลียเนี่ยน่าจะเยอะที่สุดเพราะถ้าผมจำไม่ผิดเพราะเปิดร้านอาหาร ไทยเยอะ
แล้วส่วนใหญ่ชาวต่างชาติเขาซื้อไปทำอะไรบ้างคะ
ประดับร้านเปิดร้านอาหารที่ออสเตรเลียอย่างเงี้ย
ระยะเวลาในการทำอะค่ะ
ระยะเวลา3ลำเนี่ยก็15 วันนะครับ
ก็คือทำพร้อมกันเลย
ทำพร้อมกันต้องขึ้นพร้อมกัน
ถามเรื่องราคาค่ะจะอยู่ที่มากสุดเท่าไหร่น้อยสุดเท่าไหร่
ถ้าเริ่มต้น 45 เซนก็ 6,000 บาท เมตร 20 เริ่มต้น 50,000 บาท
สนใจโมเดลเรือสุพรรณหงส์ติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลย